J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ ขอต้อนรับค่ะนักเรียนเข้าสู่วิชาภาษาไทยค่ะ โดยคุณครูผู้สอนคุณครูอาริดาณระนองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ช่วงนี้นะคะ เรากลับมาพบกันนะคะในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะคะ เช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะนักเรียนอยู่บ้านก็ทบทวนบทเรียนไปด้วยนะคะพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะนักเรียน ถ้าพร้อมแล้วนะคะครูดาให้เวลานักเรียนในการหยิบแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ หยิบมาแล้วใช่ไหม ถ้าหยิบมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดไปในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เลยค่ะ เปิดกันหรือยังคะ เปิดได้เลยค่ะหลังจากที่คราวที่แล้วนะคะ เราจบกันนะคะในเรื่องของอะไรคะนักเรียน อ่า การฟัง การดู และการพูดไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะครูดาจะพานักเรียนนะคะ มาสรุปหัวข้อในแต่ละหัวข้อกันค่ะ นักเรียนเปิดหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลยใช่ไหมคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเรามาสรุปความรู้กันนะคะข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียน สิ่งสำคัญของการพูดสรุปความจากการฟังและดู คืออะไรคะนักเรียน อ่า ต้องพูดให้กระชับและได้สาระสำคัญของเรื่องครบถ้วนค่ะ อ่า เขียนลงไปได้เลยค่ะข้อที่สองนะคะนักเรียน สิ่งสำคัญในการพูดแสดงความรู้ ความคิด และความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องที่ฟังและดู คืออะไรคะ เรามาสรุปความรู้กันค่ะ ก็คือ แสดงความรู้ ความคิดเห็น และความรู้สึกนะคะ ตามความเป็นจริง มีเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์ค่ะ อ่า นักเรียนเขียนลงไปได้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะนักเรียน การตั้งคำถามและตอบคำถามเชิงเหตุผลจากเรื่องที่ฟังและดูมีประโยชน์ต่อผู้รับสารอย่างไรอ่ามีประมีประโยชน์ยังไงคะนักเรียน อ่าทำให้เรานะคะเข้าใจเรื่องที่ฟังและดูได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ รู้จักวิเคราะห์เรื่องราวนะคะ ว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน การพูดรายงานที่น่าสนใจควรประกอบด้วยสิ่งใดบ้างคะนักเรียนอ่ะนักเรียนเห็นไหมคะว่าบรรทัดมีสามบรรทัดพอดี เราก็ตอบสามข้อกันเลยค่ะอ่ามีสื่อประกอบการรายงานนะคะ ผู้รายงานต้องพูดชัดเจนน้ำเสียงน่าฟังค่ะ และข้อสุดท้ายอะไรคะ ข้อมูลนำเสนอน่าสนใจค่ะ นักเรียนเขียนอะไรคะข้อละหนึ่งบรรทัดได้เลยค่ะ เสร็จกันหรือยังคะนักเรียน ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปในหน้า สองร้อยยี่สิบห้า ได้เลยค่ะ เราจะมาเรียนกันนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่อง อ่า หน่วยการเรียนรู้ที่สามค่ะ นิทานเทียบสุภาษิต เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดกันหรือยังคะ เปิดไปหน้า สองร้อยยี่สิบห้า ได้เลยค่ะ ถ้าเปิดมาแล้วนะคะ เราไปเรียนเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ สำหรับบทนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนมาดูกันค่ะ อันแรกนะคะ ก็คือประวัติของผู้แต่งค่ะ บทนำเรื่อง อ่า แล้วเราก็จะมาเรียนนิทานเทียบสุภาษิตกันนะคะ คำศัพท์น่ารู้ ถ้อยคำสำนวนล้วนต้องศึกษาค่ะ และจะมาสรุปความรู้กันนะคะ แล้วก็มาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันค่ะนักเรียน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ เราจะต้องมารู้จักประวัติผู้แต่งของเรื่องนี้กันก่อนค่ะนักเรียน พระยาศรีหราชฤทธิไกร มีนามเดิมว่าทองคำศรีหอุไร เกิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่ห้า พระยาศรีหราชฤทธิไกร ได้เข้ารับราชการมีตำแหน่งเป็นเจ้ากรมอาสาใหญ่ซ้าย เป็นองคมนตรีที่ปรึกษาราชการ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต ท่านจึงลาออกจากราชการและบวชถวายเป็นพระราชกุศล ณ วัดราชบพิตร ในวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ และดำรงอยู่ในสมณเพศจนถึงแก่มรณภาพเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บทนำเรื่อง การแต่งนิทานเทียบสุภาษิตนะคะ เริ่มต้นด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบทค่ะ เป็นการสรุปสาระสำคัญของเรื่อง จากนั้นนะคะก็มีนิทานที่ขยายความจากโคลง ชื่อเรื่อง นิทานตั้งตามสุภาษิตคำพังเพย เช่น น้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนิทานเทียบสุภาษิตจึงเป็นนิทานที่ให้ข้อคิดในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีค่ะ นิทานเทียบสุภาษิตเรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ น้ำผึ้งถึงแม้สักหยดเดียว อาจเป็นเหตุเกลียวไต่เต้า ฟังไม่สับฉุกเฉียวไม่ตรึกตรองนา ต่างก็หาญก็เห้าต่อสู้บ่รู้ความ นักเรียนดูแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูดาจะอ่านออกเสียงให้นักเรียนฟังด้วยค่ะ เรื่องน้ำผึ้งหยดเดียวก่อเหตุ ตำนานเทียบเรื่องนี้ ได้ยินมาว่ายังมีเด็กคนหนึ่ง เดินถือขวดน้ำผึ้งมาตามถนน แต่ตานั้นได้แหงนดูว่าวเพลินไป เท้าจึงไปเท้าจึงได้ไปสะดุดล้มลง น้ำผึ้งจึงได้หกตกอยู่ริมถนน แล้วเด็กนั้นจึงได้ลุกขึ้นเดินต่อไป ทีนี้ก็มีเจ้าพวกมดพวกแมลงวัน เมื่อได้กลิ่นน้ำผึ้งที่หก ก็พากันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้นเป็นอันมากด้วยกัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าจิ้งจก แอบมาคอยกินเจ้าพวกแมลงวันที่มากินน้ำผึ้ง ทีนี้ก็ยังมีเจ้าแมวมาแอบคอยตะครุบ จิ้งจกที่มากินแมลงวัน ทีนี้ก็ยังมีเจ้าหมาวิ่งเข้ามากัดเอาแมวของเด็ก ทีนี้เจ้าเด็กก็มาตีเอาหมาวิ่งไป ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าหมาของตัวขาหักวิ่งมา เด็กเจ้าของหมาก็ฉวยไม้วิ่งมาตีเอา เด็กเจ้าของแมว ฝ่ายว่าเด็กเจ้าของแมวก็ร้องให้พ่อมาช่วย ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของแมวก็ฉวยได้ไม้วิ่งลงมาตีเอาเด็กเจ้าของหมา หัวแตกวิ่งไป ฝ่ายว่าพ่อของเด็กเจ้าของหมาเห็นว่าลูกของตัวหัวแตกวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้พลองวิ่งมาตี เอาพ่อของเด็กเจ้าของแมวล้มลง เมื่อลูกชายใหญ่ ของพ่อเด็กเจ้าของแมวเห็นพ่อล้มลง ก็ฉวยได้ดาบวิ่งมาฟันเอาพ่อของเด็กเจ้าของหมาที่ถูกที่แขน ไม้พองก็หลุดจากมือลง แล้วก็ผละวิ่งไปบ้าน เพื่อจะไปบอกกัน ก็พอดีน้องชายกับบุตรคนใหญ่ของพ่อ เด็กเจ้าของหมาถือดาบถือพองวิ่งสวนมา ก็ตรงเข้าไปจะฟันเอาคนที่ฟันบิดาของตัว เมื่อบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของแมวก็ได้เอาพองกันไว้ กลับได้ตีเอาแขนบุตรคนใหญ่ของบิดาเด็กเจ้าของหมา ดาบที่มือของเด็ก ดาบที่มือของคนนั้นก็หลุดจากมือลง ฝ่ายว่าเจ้าอาแลเห็นว่าหลานของตัวเสียทีที่ดาบหลุดมือไปดังนั้น ก็ตรงเข้าไปเอาพองตีเอาเด็กหนุ่มพวกเจ้าของแมว แมวก็ได้เอาพองป้องกันไว้ ฝ่ายว่าบิดาของเด็กเจ้าของแมว เมื่อหายหน้ามืดตามัวแล้ว ก็ลุกขึ้นตรงเข้าไป จะฟันเอาพวกเจ้าของหมา ฝ่ายว่าเจ้าอาก็เอาพองป้องกันไว้ ทีนี้ต่างคนก็ต่างตีต่างฟันกัน เล่นกันชุลมุนจนไม่รู้ว่าใครต่อใคร จนกระทั่งคนที่มาดูก็เลยเข้ามาช่วย ตามพวกซึ่งกันและกัน จนกระทั่งกำนันอำเภอผู้ใหญ่บ้านมาห้ามปราม จึงได้ต่างคนต่างหลบเลือนไป จึงได้สงบลงทั้งสองฝ่าย เมื่อสงบลงกันแล้ว อำเภอก็ได้ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยกันทำชันสูตรบาดแผล คงได้ความว่าพวกเจ้าของหมามีบาดเจ็บสิบห้าคน เพราะพวกมาก ฝ่ายข้างพวกเจ้าของแมวมีบาดเจ็บเก้าคน เพราะมีพวกน้อยคน ครั้นแล้วอำเภอก็ได้ไต่สวนต่อไป จึงได้ไปเรียกมาทั้งสองฝ่ายมาไต่สวน เพื่อจะได้ เพื่อจะให้ได้ความว่าต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรกันขึ้น จนถึงได้วิวาทตีฟันกันขึ้นใหญ่โตดังนี้ ต่างคนต่างก็บอกว่าไม่ทราบต้นสายปลายเหตุมันเป็นอย่างไรกัน อำเภอจึงได้ร้องว่า เอ๊ะ ดูมันเป็นการประหลาดมาก เพราะต่างคนก็ไม่ เพราะต่างคนก็ต่างไม่รู้เหตุด้วยกัน แต่ได้วิวาทกันจนเกือบล้มเกือบตาย ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเช่นนี้ ดูเป็นน่าพิศวงมาก ในการที่ได้วิวาทกันในครั้งในเรื่องนี้ อำเภอจึงได้คิดไต่สวนค้นหาปลายเหตุ เข้ามาหาต้นเหตุ จึงได้สืบถามต่อไปว่า ใครเป็นผู้ได้มาช่วยในการวิวาทกันนี้ ทีหลังคน ก็ได้ความว่าผู้ที่บาดผู้ที่เจ็บมีบาดแผลฉกรรจ์นั้นเป็นผู้ที่ได้มาช่วยทีหลังคน อำเภอจึงได้ให้กำนันไปถามปาก ไปถามปากคำ เพราะมาไม่ได้ด้วยอาการป่วยบาดแผล กำนันก็ได้ไปถามปากคำผู้นั้น ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้ยินเสียงเอะอะกันขึ้น ก็ฉวยได้ไม้พองวิ่งไปถึงกลางทาง ก็ได้แลเห็นพี่ชายมีโลหิตไหลท่วมตัววิ่งสวนมา ตัวก็ได้เลย ตัวก็ได้เลยไปช่วยกันต่อไป เมื่อกำนันมาแจ้งความกับอำเภอดังนี้ อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวพี่ชายคนนั้นมาถาม ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นบุตรมีศีรษะแตกวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้พองวิ่งไปช่วยกัน อำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนที่หัวแตกมาถาม ก็ได้ความแต่เพียงว่าได้แลเห็นหมาขาหักวิ่งมา ก็ฉวยได้ไม้วิ่งไป เพื่อจะไปตีคนที่ตีหมา เมื่ออำเภอได้ฟังถ้อยคำที่ซัดทอด เข้าถึงหมาดังนั้น ก็เลยหัวร่อขึ้นร้องว่า หมดท่าที่เราจะเอาความหมามาถามต่อไปได้ อำเภอจึงได้ไปจึงได้ให้ไปเอาตัวปลายเหตุอีกครั้งหนึ่งมาถามต่อไป ก็คงได้ความแต่เพียงว่า เมื่อแลเห็นบิดาล้มลง ก็ฉวยได้ดาบ วิ่งไปช่วยกันบิดาไว้ อำเภอจึงได้ให้ไปเอาตัวบิดามาถามต่อไป ก็ได้ความว่า ได้ยินเสียงบุตรคนเล็กร้องไห้ ก็ได้ถือไม้ลงไปช่วยบุตร อำเภอจึงให้ไปเอาตัวบุตรคนเล็กมาถามต่อไป ก็ยังไม่ได้ความอย่างไร เพราะเหตุว่าเด็กคนนั้นมีความกลัวก็เลยร้องไห้ไม่หยุด ต้องหาพี่เลี้ยงเข้ามาปลอบ เด็กคนนั้นก็ไม่หยุดร้องไห้ จึงให้ไปเอาตัวมารดาของเด็กนั้นมาเป็นพี่เลี้ยงและเป็นล่าม จึงมาได้ความว่า เดิมฉันออกมายืนอยู่ที่ประตูบ้าน ฉันได้เห็นเด็กคนหนึ่งถือขวดน้ำผึ้งเดินมา พอถึงหน้าบ้านเด็กคนนั้นล้มลง น้ำผึ้งก็หกตกอยู่ที่ริมถนน สักประเดี๋ยวก็มีมดและแมลงวันมากินน้ำผึ้งที่หกอยู่นั้น ฉันก็ยืนแลดู มดและแมลงวันที่มากินน้ำผึ้งอยู่ที่นั่น สักประเดี๋ยวก็มีจิ้งจกมาคอยกินพวกเจ้าแมลงวันหลายตัวด้วยกันในที่นั้น แล้วแมวของฉันก็วิ่งเข้าไปตะครุบเอาจิ้งจกมากินอยู่ สักประเดี๋ยวก็มีหมาบ้านโน้นตรงเข้ามากัดเอาแมวของฉัน ฉันก็เอาไม้ไปตี หมาที่กัดหมาที่มากัดแมวของฉัน แล้วหมาก็วิ่งไปบ้านโน้น สักประเดี๋ยวก็มีเด็กรุ่นหนุ่ม ลูกชายของบ้านโน้นถือไม้วิ่งมาตีฉัน ฉันก็ร้องเรียกให้พ่อฉันช่วย พ่อฉันก็ถือไม้ลงมาตีเอาเด็กคนนั้นหัวแตก เด็กคนนั้นวิ่งหนีไปบ้าน แล้วพ่อของเด็กคนนั้นก็ถือไม้พองวิ่งมาตีเอาพ่อของฉันล้มลงทันใดนั้นพี่ชายของฉันก็ถือดาบวิ่งลงมาจากเรือน ก็เข้าฟันเอาพ่อของชายคนนั้น ไม้พองของพ่อชายคนนั้นก็หลุดมือจากหลุดจากมือไป ทีนี้ต่างคนต่างก็เข้ากุ้มรุมตีฟันกัน ฉันมีความกลัว ฉันก็วิ่งขึ้นเรือนฉัน อำเภอจึงว่าขอบใจเด็กคนนี้มาก จึงได้ควักเอาเงินในกระเป๋าส่งให้เด็กคนนั้นสี่บาท แล้วก็บอกว่าความเรื่องนี้ไม่ต้องไต่สวนต่อไป ได้ความตามที่ เด็กแจ้งความจริงให้ฟังพอพอและ ได้ความที่เด็กแจ้งความจริงให้ฟังพอแล้ว พอแล้ว จึงได้บอกกับคนที่ทะเลาะวิวาททั้งสองฝ่ายว่า เราเป็นคนอยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ควรจะมีความรอรั้งซึ่งกันและกัน เราไม่ควรจะทำให้เป็นคนหุนหันพลันแล่น ให้ได้รับความเดือดร้อนกันเช่นนี้ เมื่อเราปล่อยใจของเราให้เป็นไปได้ถึงเช่นนั้นแล้ว บางทีก็จะให้เป็นการใหญ่โต เกิดเป็นศึกกลางเมืองก็เป็นได้ เพราะต่างคนก็ต่างมีมานะเข้าหากัน อันเป็นเหตุจะให้คนทั้งหลายเข้าใจผิดเพราะถือพวกมากเข้าด้วยกัน แล้วก็ต่างหลับหูหลับตาเข้าต่อสู้กัน อันหาประโยชน์ไม่ได้ ด้วยเหตุไม่ควรเป็นก็มาเป็นขึ้น ด้วยเรื่องหมากับแมว อันเป็นเรื่องไม่ควรจะเป็น ให้ถึงแก่การฆ่าฟันกันขึ้นจนได้ถึงความเดือดร้อนเช่นนี้ ถ้าใครเขามาได้ยินเข้าแล้ว ก็เป็นที่ขายหน้าที่สุด เพราะเหตุว่าไม่ใช่เด็กๆจะได้ว่า ยังไม่รู้ผิดและชอบ คนทั้งหลายจงจำ จงได้จำไว้เถิด ดังนี้แหละ เขาเรียกกันว่าศึกกลางเมือง มีเรื่องสุภาษิตดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องที่ครูดาได้อ่านให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนก็อ่านออกเสียงอยู่ทางบ้านไปด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนเรื่องเป็นไงคะจากเล็กๆใช่ไหมคะจากไม่น่าเกิดขึ้นได้เลย ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตขึ้นมาเลยค่ะถึงขนาดมีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้นเลยนะคะเหตุเพราะอะไรคะน้ำผึ้งหยดเดียวแท้ๆค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนอันนี้นะคะเป็นคำศัพท์ที่น่ารู้นะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ อ่านักเรียนเห็นไหมเอ่ย ว่าอะไรคะมีคำแล้วก็มีความหมายมาด้วยใช่ไหมคะวันนี้นะคะครูดาจะให้นักเรียนนะคะเขียนคำศัพท์น่ารู้เนี่ยนะคะลงในสมุดค่ะแล้วก็ถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูดานะคะด้วยเพื่อที่จะได้ดูนะคะว่านักเรียนได้ทำการบ้านเสร็จอย่างเรียบร้อยนะคะ อ่าคำศัพท์น่ารู้ของเรานะคะมีสองสไลด์นะคะให้นักเรียนนะคะอยู่ที่ทางบ้านนะคะเขียนคำศัพท์น่ารู้นะคะลงในสมุดให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเรานะคะก็ได้เรียนนะคะเนื้อเรื่องนะคะนิทานเทียบสุภาษิตไปจบเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าค่ะเราจะมาสรุปเรื่องความรู้แล้วมาดูถ้อยคำสำนวนกันต่อนะคะช่วงนี้นะคะนักเรียนอยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองกันด้วยนะคะสวมหน้ากากอนามัยใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ล้างมืออย่างสม่ำเสมอค่ะอย่าลืมนะคะทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะแล้วนำมาส่งคุณครูดาโดยการถ่ายรูปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ